เทียไปเทียมันามสวยงาม สวัสดีเด้อสวัสดีสวัสดีพี่น้องยุบซี่เด้อสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะฮะมาพอกันกับซ่องสบุ่อีกแล้วพี่น้องซ่องเสาบุญมาบ้านเฮาเนาะโอ้ยออกบอยอีหล่ะสวัสดีเม็โอ้อารองเรียบร้อยแล้วโอโดยมาจะโดนบันนี่กัะนัาเพิ่นสิคุยกับเพิ่นก่อนเจ้าเจ้ายังสิมาอีกว่าเจ้า โดดยยอันน mm. ี้อามาเท่าไรนี่เจ yup ้าแค่ได้หาร้อยโอ้สีอามาสามเที <h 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 ่ยวแม่นเอาใส่บัตรหน่อยด้วยโด้วยท่านบัตนี้คันว่าสีออกมาจะพูดล่ะให้โทรบอกเพราะว่าย่านพ่อๆ่อยอยู่นี่นะโดยเพราะว่าคันเจ้าเจ้าแล้วล่ะทุกข่อยต้องได้จ่ายเงินโดยคันว่าสีออกได้เด้อสีเด้อโดยโอเคมาหอดมาเถึงดีดังเลยนะเปิดมาหอดแล้วนะเปดีใจจ้ะ ออกมาฮอดเต็มที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยโอ๋เพิ่นคือเฮ็ดคือบ่หยับเข้ามาเมียนที่อีกเທືมันสเลยันมงเมาเอดนแล้วบนหาก500ยัอีก1,000สบ ว่าสีเล e ี่ยอะไนี้เอาไปคือเอาตั <S <s so, hmm, ้มก่าตัวนี้มเท้ามักแม่นี่วาคือบบเพียงกันแ่วาแล้วจ้าเฮบัะเอามันได้กอดให้กงามมันป็นขันวนี่เอได้เอไดอน่านานาเรยนได้มเยำตีมดมอบบนะนมือามไปตีบบ่ยัน่าทั้งนี้มันตั้มก่าตัวนี้บ่เป็นยังบ่ เยันว่าให้มันเสมอกันตะกี้เหรออ๋อฮึบอกว่าย่ังนักบอกว่าบอกนึกคนยังยามจะสบายเอามันมันมันเบ่งเบ่เนาะเจ้านามันสีดำเจ้านามันสีดำกว่าทางไลยเอ่อเจัานามันดำกว่าทางบอกฮักไดยนี่มันสีดำกว่าทางเลยได้นี่เดินมันสีดำกว่าทางแล้วพอแล้วมันตดำเลยนี่พอแล้วเลาแล้วออก จังอยทางสีสูงก็เดินเพราะว่าเอาปะเข้ามาหาไปจั่อยก็ได้อันนี้มันลงเลิกได้นน่เพราะว่าทางมันสีสูงกาเดินมันสีบกคักเอาไปเพิ่มให้พอนเทียมาอีกบ่อๆลงเนี่ยมันต่ำเห็นบ่ามันต่ำกูฮัดดินตัวนี้จะขี้เข้า่าเอาเพียงกันครับตัวนี้ให้พอนเที่ยมาทั้งนี้น้ำก็เท่าดินทั้งนายเขียมาพี่ให้พอนเขี่ยมาพี่เพราะว่ามันมัน เพราะว่ามันต่ำกว่าทางแล้ว ซื้อแล้วแล้วพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นเอาที่ดินไปลงทั้งพุ้นหลายโพดก็เลยให้เพิ่นเคลียร์มาใหม่อีกไปร่องสมุนยังไปอัดโหลดคลิปลงมาเพื่อกลับมาเพิ่นแบบซืแล้วเนาะเท่ากับยยกลยอยู่ไปหน่อยคนเคลียร์ไปเคลียร์ยงามช่ว้งาม เปลนเปนทางแล้วก็เปลเป็นทางขึ้นแล้วหาทอา่อาใส่เป็นทางขึ้นเลย ยังไงเมื่อยบ่ฮนะทำงานสั้นดำม,มาดินั่งเมื่อยกับพักพอนลูกเอ้ยโอ้ข้างคล้อง,องสายเอ้ยเมื่อยว่ล่ะสบายดีเมื่อยกับพักพอนเดอ้อกินข้าวกินน้ำก่อนค่อยเฮ็ดค่อยไปงั้นบ่แล้วมือเดียวเด้งามเลยวันเหยียบไปเหยียบมานี่แหละให้มันแน่น แบบ,แบ,บตั้งเพื่อนน่องแดงพี่น้องเพื่อนน่องแดงก็ข่มดินแล้วก็ตั้งเพื่อนเลยอันนี้ก็คือกนั่นแหละไปก็สิตั้ตงไปเลยคนไปเลยเด็กคากานยังเป็นเตื่นก่อนคนกินข้าวเที่ยงแล้วปบอิงเป็ดน้ำมัน ่ายรถแม่ไปเอาไปจื้อว่านรถมาไปเอาได้มีอยู่น้ำหาะเจ้าหมาคือหนาแล้วพูดชักเงี้ยใครบ่เวิ้นแบบไป,บไปไยันได้รถแม่แล้วโอ้โหโ,โ,โ,โอ้หันไองแี้งันะ้นเนาะเอามาไปเป็นเป็นเห็ดแล้วละกินข่าเที่ยง โอ้ยฝนขีตกแววันนี้เนาะโอ้างลุงก็ได้สบายดี้อลุงโอ้รงลายคน,นเลยเนาะวันนี้ฝนออกะพราตกคเยอยนะเนาะนเนั่นแหละจังหวะโเหนียวแล้วฝนลงมิดมาันทีบอกพัก,กันงรนั่นแหละจังหวะมันดีบนเหนียวนะเนนห็เป็นตั้มห้แน่น เหยียบไปเหยียบมาพี่น้องมันจังสีได้แน่นเนาะนะอี่ก็โดนด <Okay. S 2> ก,กระสุนเสียแล้วเลยบลกกะหากระมาหาลยเนี่ยเพราะว่าเขาสั่งไปขั้นหาเนาะมาหาเลเอามาเจอละหน่อยแบบว่าบอลนี่มันตำ่ำเน,นาะเพิ่นเอาไปทั้งหลังไปเลยจะได้่นเคลยเียร์ขึ้นมาอีก เยอับด้อซับซับซับ่ถวยด้วยบังปิงเป็ดเอเนะเดเอไปซับด้้อเลยเดเอาไปซับใท่ถวยไว้เข่าที่ยงเป็นซับกังเพื่อนก็ได้ ตอนั่นเพิ่นกวดไปเบิดแล้วเฮาย่านันทางทางอันทางนี่มันสสูงกว่าพี่น้องก็เฮาก็เลยให้เพิ่นกวดมาให้อีกโอ้ถุงฝ่าถุงปนวินอ่ตกตก็เพิ่นมาดูถนน้างี้เพิ่นสีเขียร้องไห้ทั้งน่องเตานั้านายนังไงก็ถ้าขับก,กันยังบอลน,นี่แหละหลักมันบอลบอลจิ๊บยืนพื่อนละกับบอลนี่ quan nha à, vào bùn cơ vào... đôi đôi <laughs> em vào bùn vào tuôn thì đâu hết hạnh hết các quan nhang thì nào hết này nó nhang giặt thang càng như thế giặt xuống. ยังบอนนี่อยาก zoom เดี๋ยวเพิ่นลงเบื้องีปยังได้บบบนี้แมนยัง ให้เพื่อนเพื่อนเพื่อนนั่งก็น่ากังวลจะแล้วจังรากันอีกคือหนึ่งนะตอนนี้ก็กำลังเชียร์อยู่ดีน้องให้มันได้ที่ได้ทางใคุณพักเพื่อนยังให้ได้จ้ะมันงามเนาะมันนี่ก็บล็อกกันมากเพิ่มดีน้องออโอ้โหตมาเท่อเดียวกันเลยเนาะมันนี่ก็เพป็นแค่นั้นะฝนกนซื้อปิ้งเก็ไกหน่อยตอนนี้เพป็นกำลังเชียร์งามเลยเด ตบได้คนเลยนะเดี๋ยวเขาตบเลอคือว่ามานันเรือนะก็ะเชียร์ร่ทั้งคุณเลยมันกระเทินเนาะในเดียวนึงน,นะ ทางของน้องแตววกะมันกระเทินกระไ้่กื่อนลงเร่อยน สําเนิดนาวินเอาขาจายแต่าสางเพิ่นเนาะให้เพิ่นัดปรุงดินเหือนคือว่ามันเหลือจ้อยนี่ก็ให้เพิ่นเียลงไปทั้งดิบเนาะามันเีกันเลยนั่ก็ได้พี่น้องเอยนะาได้คุยกับทางเพิ่นแล้วนี่ลกันเลยมันเทียงคือกันเนาะ้งหน้าทงหังก็ได้นี่ใกล้สิได้แล้วแหละพี่น้องเอ้ยมาจะได้ทางสําหรับนี้ะออุไปางหด้ ร่างกายตะบนรับดินให้ข้างนอรตะบนเดี๋ยวอันน uh, ี้ก็ยังใจเพิ่มนะฮนปวดเจ็บให้ยุอันนี้กับอะไให้เพิ่นเกลเป็นคล้องแล้วก็เป็นรทางมาพี่นะให้เป็นเม็หแบบนงานเนาะจดี๋ยวางกันอีกเท่านื่งให้เพิ่นจากปลงให้เห้านะใจใดก็ชัางค่อยว่าการที่นั่งขอบุนขอบคุณ้วยจุกจุกบนจุกบนมาโดนตะมเด้อนะ พี่น้องน,น้องไก่สีสําเร็จแ้วพ่อของไม่คิปหนาเด้อสบายดี